มันก็ขึ้นจากรากตรงนั้นเนี่ยค่ะ
ขึ้นจากราก
จากราก
มันจะเยอะ
อันนี้คือไม่
ที่มันหลายต้นเพราะว่ามันขึ้นจากรากของมันเลย
ไม่มีพี่เลี้ยงแต่ต้นก็ยังเขียวสดใสดีอยู่
คืออาศัยต้นลำไยต้น
นี่นี่ไงคะรากพวก
ต้น
แถวนี้ครับผม
นี้ค่ะ
ลำไยไปถึง
เพราะว่า
ค่ะ
ตอนที่ผมปลูกคือต้นลำไยมัน
อ๋อ
ความชื้นจากต้นกล้วย
โตแล้วรากลำไยถึงนี่แล้ว
อืม อ๋อ ลำไย รากลำไยไปถึงโน่นแล้ว
แต่ว่าปลูกได้
จุ่มไปก็ได้
เออ
<laughs> หัวหน้าขอบคุณนะคะ
คือตรงนี้คือมันเพียวเกินไปผมก็ตอนครับ
โอ้ อ๋อ ตอนอู้ตอนกิ่งบักใหญ่
ตอนขยายพันธุ์
อ่าตอน
เลย
มันจะขึ้นยาว
ยังเลยกระปุกเลย
ตอน เวลาตอนมันตอนยากไหมคะ
ตอนยากครับผมผมต้องใส่น้ำยาเลี้ยงรากแบบภูมิปัญญาชาวบ้านจะมี
อ๋อ
สมองปวกแล้วก็ดินโพนปวกที่จะมาห่อหุ้มที่เราการที่เรา
สมองปวกเอามายังไงคะ
เอ่อเมื่อกี้นี่ผมสาธิตให้เกษตรกรอยู่นะครับแต่ว่าตรงนั้น
เอามาจากจอมปลวก
จับจากจอมปลวกสองอย่างนี้มาบดเข้าหากันแล้วก็เอาน้ำผสมนิดนึงเหนียวๆแล้วก็มาพอกแผลแผลแล้วก็เอาขุยมะพร้าวลงอีกครั้ง
อ๋อ อ๋อ
ในตรงที่อาจารย์ไป
อ๋อ
ไปเห็นที่แรกนะครับก็
อ๋อสมองปลวกก็คือเป็นเหมือน
ผมไม่ได้ ที่เพราะว่าสาธิตให้เกษตรกรเขาดู
ฮอร์โมนเร่ง อ้าคือดีค่ะ
มันจะขึ้นอย่างนี้แหละครับมันก็เป็นกอเหมือนว่าปลูกเราปลูกหลายต้นแต่ไม่ใช่นะครับปลูกต้นสองต้นแล้วมันก็ขึ้นมาด้วยกันขึ้นมา
อืมอืมอืม อ๋อ ขึ้นมาด้วยกัน อ๋อ
อันนี้เจ็ดปีเนาะ
ครับผมแถวนี้เจ็ดปีมีหกปีเจ็ดปีคือมันไม่ขึ้นก็ปลูกใหม่
อ๋อ
ปลูกกิ่งตอนมั่งปลูกเมล็ดมั่งอะไรประมาณนี้
ไม่ต้องมีพี่เลี้ยงเลยตรงนี้
นี่อาศัยรากลำไยของท่านพูด
อาศัยรากกับมันใหญ่เลย มันแสดงว่ามันมาไกลอยู่เนาะรากมันเนาะ มาหากินกับเขาเนาะ
เกษตรกรก็ได้กินเกือบหวานเดี๋ยวนี้นะครับ
อ๋อ แกงทุกวัน
แกงใส่ปลาอ่อมใส่ปลาอะไรประมาณนี้ก็ผัดผักหวานใส่น้ำมันหอยก็อร่อยดี
อ่าใช่ใช่อร่อยอร่อย
นี่ผักหวานดงนะครับนี่ผักหวานดง
หวานดงก็คือจะเป็นต้นที่ใบเล็กๆลักษณะแผ่กว่าอืม
ตอนจะเรียวยาวนี้นะครับเพราะว่าปลูกด้วยเมล็ดตัวนี้นะครับ ไม่ได้ตอนปลูกด้วยเมล็ดนะครับ นะครับ
ต้นนี้ชัดมากเลยผักหวานดง
ต้นนี้มันจะเป็นต้นตัวเมียนะครับขึ้นขึ้นมาแล้วผมจะไม่ให้เขาเก็บนะครับ
ต้นตัวเมียก็คือมันจะมีดอกแล้วก็มีมีผลด้วย
มีดอกตัวผู้แล้วก็ดอกตัวเมียผสมกันแล้วมันจะเป็น
ดอกตัวเมียผสมกัน ติดผลอ่า
คล้ายๆพวงมะเม่าหรือมะไฟอะไรประมาณนี้แหละครับอาจารย์
อืม อ๋อ พอติดผลแล้วก็เก็บไว้ไปทำพันธุ์ต่อ
เก็บ ครับผมหรือว่า
อืม
เกษตรกรคนไหนสนใจเรื่องจะเพาะพันธุ์ก็สอนเขาบอกเทคนิควิธีคัดเลือกเมล็ดพันธุ์แล้วก็
อืม อืม
เพาะถั่วงอกนะครับผมื
อ ม โอ้ มาที่นี่ได้ครบทุกอย่างเลยเนาะ
แล้วต่อไปมันก็ขึ้นตรงนี้เดี๋ยว มันขึ้นมาจากรากของมัน
มาจากรากอ๋อ
อ่าขึ้นขึ้นนี่
อ๋อมันออกมาเรื่อย
อืม
ครับผมขยาย
ๆ นี่ยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่ง
รากมันเยอะมาก
ไป
งามเนาะ
อืม
ครับผม
เนี่ยที่อยู่ด้วยกันอ่ะ สี่ห้าต้นเนี่ย ยิ่งอยู่ด้วยกัน ยิ่งสวยยิ่งงาม ยิ่งแบบว่าขนาดอยู่ใกล้ต้นมะพร้าวก็อยู่ได้
ครับผม นี่ครับต้นใหญ่ต้นต้นใหญ่นะครับนี่มาทางนี้ครับอาจารย์
เออบางทีมันเหมือน บางคนบอกว่ามันไม่ชอบมะพร้าวไม่ชอบอะไร
เออ
มันไม่ใช่ใช่ไหมนี่ มาเห็นแบบนี้ <laughs> ตกลงมันคืออะไร
ไปก็กลัวตก <laughs> ยอดมันเยอะอยู่แต่ว่าพอขึ้นไปสูงแล้วเอาเอาไม่ได้ก็เออปล่อยให้เขาขึ้นไปเออครับ
นี่ได้นี่นี่ได้นี่ตรงนี้
โอ้นี่อยู่ใกล้มะพร้าวก็ยังสามารถเจริญเติบโตได้
ได้เปลี่ยนบันไดอยู่ครับเพราะว่ามันผุแล้วนะครับ
อืม นี่พี่เล
นี่ขึ้นบันได
ใกล้มะพร้าวก็ยังอยู่ได้ติดเลย
อยู่ได้ครับอยู่ได้อยู่ได้ครับผม
ขึ้นบันไดเก็บเลยได้นี่ต้น
อ่าต้นเขา
โอ้โหอืม
สูงได้นี่
ดอกเขาอยู่ตรงนี้นะครับมันเพราะว่า
โอ้
พืชชั้นสูงอีหลี
มันเป็นตัวผู้ครับตัวนี้นะมันเป็นตัวผู้ก็เก็บดอกได้เลย
อ่า
อ่า
สองต้นนี้เป็น
อืม
มาอยู่นี่ได้กินดอกผักหวานเด้
ตัวผู้
เพิ่นเฮ็ดสู่กินเด้
เอ่อตัวผู้ตัวเมียนี่เราดูยังไงคะ
คือ ถ้าเรากระมันมันว่าพวงของมันกระจูมจูมดอกนะจูมดอกมันจะเอ่อเวลามันเต็มที่แล้วมันจะออกลูกเลย เป็นลูกให้เราเห็นเหมือนลูกมะเม่าลูกมะไฟเลย
อืม อืมอืม
เป็น พวงออกมาแบบสวยงามมากครับ
อืมอืม
ลูกเขาจะใหญ่เท่ากับแม่มือนี่นะครับ
อืมแล้วไอ้พันธุ์ดงกับพันธุ์ อ่า
แตกต่างกันไหมไม่แตกต่าง
ผลนะคะแตกต่างกันไหม
ไม่ไม่แตกต่างใหญ่เหมือนกัน ลูกใหญ่เหมือนกันแต่รสหวานรสหอมไม่เหมือนผักหวานดงผักหวานเออผักผักหวานภูมันจะออกเหลืองอย่างนี้ครับผม
ผลรีผลกลม ผลดง อืม
และใบเขาก็เปาะง่ายด้วยครับ
อืม
ผมหนา
อืม
หนาเนี่ย
อืมนะ
อ๋อกรอบ
กรอบเลย
อืมผมอยากทำซาผักหวาน
ผักหวานดง
อ๋อ
นะความคิดของผมว่า
อืม
น่าจะเรามียอดผักหวาน น่าจะทำซาผักหวาน
เขาใช้ใบแก่ก็ทำนะคะ
ได้นะ
ครับ เพราะว่าเขาทำผงนัวเขามาซื้อผมโลละสิบ
ทำชา
อืม
บาทให้ผมเก็บให้
อ๋อทำเอาใบแก่เหรอคะไปทำ
อ๋อ
ใบแก่ใบ
รัด
ผงนัว
แก่ๆเขียวๆ
รัดมงคลบ่คะ
อืม
อะไรครับ
รัดมงคลบ่
บอกคนในบ้านนี่ครับบ้านยางโล้นนี่เขามี
อ๋อ
อืม
โรงงานผงนัวอยู่เขามาซื้อกับผมโลละสิบบาทนะ
อ๋อกุดบากมันเป็นอันนี้อืม
ครับผม
อ๋อคือเอาใบแก่ไปทำ
เอาใบแก่ไปทำผงนัวไปล้างสะอาดแล้วก็ผึ่งแดดแล้วก็เข้าลงอบอบแล้วก็
อืม เอาไปบดอืม
อะไรล่ะบดเออเอาเครื่องบด ผงนัว
อร่อยเหมือนผงชูรสเลย
เออคือต้นมันเตี้ยไปนี่
ใช้แทนกันได้
อืม
ก็ตกถ้าปล่อยไว้มันก็สูงสูงอย่างนี้แหละขึ้นไปอย่างนี้ครับ
อืม
ผมก็ตอนตอนแล้วก็ตัด
ตอนแรกหนูนึกว่าพันสองพันเนี้ยผลมันจะรีกับกลมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
มัน
ใบเขาจะเอ่อใบเรียวยาวตัวนี้ใบจะรีกลมนิดนึงนะครับไม่ถึงกับว่ายาวสังเกตได้แล้วเขาก็หนา
ผล แล้วแล้วผลเขาล่ะคะ
ผลเขาเหมือนกันเลยครับ เปรียบเลย
อ๋อทั้งสองพัน
เป็นลูกยาวเหมือนกันครับผม
ลูกยาวเหมือนกันอ๋อ
ครับผมลูกยาว ลูกยาวๆขนาดหัวแม่มือขนาดเอ่อนิ้วหนึ่งไปถึงนิ้วซ้ำนะครับ ประมาณสองเซนประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
ความยาวของเขาเซนสองเซน
อืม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 ค่ะค่ะ แสดงว่า ผลใกล้เคียงกัน
ครับผม คือ
แล้ว มีความภูมิใจยังไงบ้างที่ทำตัวนี้สำเร็จ
ก็มีความภูมิใจ มีความภูมิใจก็เพราะว่าไม่ได้เหมือนกับอยู่ที่ห้องเรียนได้ปริญญาตรีปริญญาอะไรโทอะไรเนาะความภูมิใจก็คือเราทำสำเร็จ <coughs> ปริญญาของเราก็คือใบไม้นี่ครับ
อืม อืม
มีความภูมิใจนะครับผม
ก็คือการได้เห็นการเจริญเติบโตการสำเร็จ
กับกับการทำ ครับ ครับผม
ได้ผลผลิตได้อะไรออกมา
ครับผมแล้วก็ได้ขายได้อ่าให้ญาติพี่น้องที่เข้ามาเยี่ยมมาเยียนอะไรประมาณนี้ก็เป็นสิ่งของที่เป็นของฝากได้นะครับ
อืม อืม อืมแล้วก็ให้คนมาเรียนรู้มาอะไรอีกเนาะอ๋อ
ครับผมครับผม
ความสำเร็จที่
ความภูมิใจ
มีมีคน
ไม่มีวันสิ้นสุดเลยเนาะมีแบบนี้มีใบไม้มีของอะไร
ครับผม มีคนถามผมว่าผักหวานมันออกลูกได้ไง
อืม
เออ มันโง่หรือว่ามันฉลาดที่ถามอย่างนั้นก็ออกธรรมชาติของมัน <laughs> เนาะของธรรมชาติมันก็ออกธรรมชาติมันผสมพันธุ์ยังไง โอ้ย มันตอบผมก็ตอบว่าอ่ามันก็เป็นธรรมชาติของมัน
อืม
มันสะสมอาหารไว้มันสมบูรณ์มันก็ออกลูกออก